อ่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อ่าตอนนี้ คลิปนี้ก็อยู่ ในซุ้มน้ำเงินของเรานะคะบรรยากาศวันนี้ อ่าหลังจากที่เรา ไปอ่า บอกบุญนะคะนี่องค์ต้นกฐินไปที่ซุ้มใหญ่อ่าซุ้มเขียวแล้วก็ตอนกลางวันนี้ก็มี ทานข้าวกันนะคะวันนี้มีเมนู นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
สวัสดีค่ะดู น้ำตกยั่วๆนะคะ
แซ่บๆน้ำกันจ้า
นี่ค่ะ หลายๆท่านก็เรียบร้อยไปแล้ว คุณแม่ควานกำลังเสร็จภารกิจนะคะวันนี้เพิ่งได้นี่ค่ะ
ทำไมทำไมเออ
ถ้วยสุดท้ายนะคะ อ่ะ
ก็เราที่ให้งานเลยจะทำไมทำไมก็ที่ให้งาน
กันยอง เรียบร้อยยังคะ
เนี่ยกูลาตะเกียบตะเกียบ
ได้แล้วครับ
ฮะ
ตะบืนเตอ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ต้องจีเอกมาเอาเตียบเลย
อ่ะหมูเรียบร้อยยังกี่ถ้วยแล้ว สวัสดีครับ หมดกี่ถ้วยแล้วครับ เออ เอา
เออเพิ่งเพิ่งจะจานนี้เอง
เพิ่งจะถ้วยเดียวโอ้เพิ่งถ้วยเดียวนะเพิ่งถ้วยเดียว นี่นู่นค่ะ ก็วันนี้เหมือนวันรวมญาติอีกวัน สวัสดีค่ะวันนี้ กี่ถ้วยแล้วคะ
สวัสดีค่ะ
นะเอฟ
ถ้วยเดียวยังไม่หมดเลย
ซีท่านใดอยากได้มีดนะครับอยู่ทางนี้นะครับเนี่ยของควานเหมาครับ
<laughs> โอนไหน
นี่มีดของควานเหมาครับ
นี่ขอคอนเหมา
ครับสวัสดีครับ
อืมโอ้ค่ะนี่ขอคอนเหมา
เย่งก็มีตะขอก็มีนะครับท่านใดอยากจะได้นะครับ
<laughs> ติดต่อทางไหนกันถ้าอยากได้
ถ้าถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาที่ควานเหมาเพราะว่าเป็นของควานเหมาครับ
โอ้ <laughs> อ่ะคุณปู่ทานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่านี่ก็ควานตั้ม
สวัสดีครับอิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้ว โอ้ ฟูจิชาแนลนะครับดูทานนั่งกิน
ก็จะไปบอกบุญต่อนะครับ
อ่าเดี๋ยวทานตอนนี้คือพักเที่ยงอยู่นะคะชมบรรยากาศในซุ้มก่อนนะคะ พักเที่ยง วันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าได้หลายคนดี
แล้วก็ยังไงต่อ พักเที่ยงพักเที่ยงว่าไงต่อ
พักเที่ยงแล้วไงต่อพี่เต้ยเต้ยเอ้ยพี่เปิดไฟไปอยู่เด้อนั่น ฮะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้
อร่อย
อร่อยไหมแป้วอีกวะ
อิ่มแล้ว
ยังเหลือยังเหลือ
กินไม่ไหวแล้ว
นะกินไม่ไหวละ อิ่มอ่ะ โอ้ตอนนี้ดูหมูนะครับ รู้สึกจะไม่ไหวแล้ว
ขอหน่อย ยึดตะกองไงแล้วเนาะ
เออ โอ้
ยึดคอแล้วเนาะ
โอ้ยืดคอแล้ว
ไป
ระวังเองไม่มีคอด้วยอะแบน
ไปกี้ก็ไปวุ้ยจึงแล้วปลาวุ้ย
อืม อนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไหน แบบนั้นนะ
อนาคตมันจะไม่มีคอ
โอ้โห
กางเกงไหมกางเกงไหม
ดู ดูกางเกงดูดูดูช่างกล้า <laughs> มีรูระบายอากาศด้วย
อยากเอามาหายใจ
สงสัยแบบว่าท้องท้องอิ่มเนาะ
เลย ไปบ้านอำไปฝากยิบเลย
ฮะ โอ้อย่าไปอยู่ลงนี่กางเกงนี่นะ
มีช่องลมด้วย
มีช่องลมด้วยนะคะฮะ อะไร
อู้ว่าแต่ช้างหลุดมาหามัน
โอ้ยช่างหลุดมาหา
ใจหมดเลย
เราดึงดึงกระรอดควันเจ็บ
ฮะ
เอาเราก็รอด
เอ๊ะ
ลูกเท่าทำก่อนเจียงนะบักกะลอน
โอ้เจ๊แล้วไหม
โอ้
เหลือเรื่องมือ กลางปิดล่าง
ให้ตั้ง ก่อนน้องตี จบเอง กำลังนึก
ระหว่างเดือนเนาะ
ยุบกันเยี่ยมด้วยหนู ได้ลูกแล้วเจ้าป่าได้ลูกตับย่ำเก
โอ้ อะ ตันยองก็ถ่ายให้หน่อยสัก เจ็ดนาที หายคลุกก๋วยเตี๋ยวใจยัง โอ้ดูพ่อใหญ่วันนี้
เนี่ยเราเรากันไหมเรากันบันนิ่งไปแล้วหมอ
ไปกันละเออ
กินเป็นหนึ่งที่อิ่มวันนี้มา
พ่อใหญ่ธงชัยเรามีลูกนะคะมีลูกตอน อายุมาก
ตาเราหมดตัวที่ตามมัน
อืม
ครับตอนนี้ก็มาดูพ่อใหญ่ธงชัยของเรานะครับ นี่ดูพ่อใหญ่ธงชัยของเรา มีน้องอะไรนะ น้อง น้องลักกี้นะครับน้องลักกี้ มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับวันนี้พ่อใหญ่ของเราไม่เหงานะครับ นี่ดูพ่อใหญ่ธงชัย พ่อใหญ่ธงชัยนะถ้ากับเด็กๆนี่ไม่เป็นไรนะครับ แกชอบเด็กนะครับแต่ว่าถ้ารุ่นอย่างขวัญเมือง หรือว่ารุ่นของอ่าพี่แซมไม่ได้เลยนะครับอืมกระโดดใส่เลยนะครับกระโดดใส่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเด็กๆแบบนี้ อย่างเช่นอ่า อะไรนะ อ่าน้ำอ้อยอ่าวาวาอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นช้างที่ ชอบเด็กรักเด็กนะครับรักเด็กแต่ถ้า รุ่นที่โตๆหน่อยไม่ได้เลยอ่า นี่ก็คือบุญทรงนะครับบุญทรง บุญทรงก็อยู่กับบุญทรงนะครับน้องลักกี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่น้องลักกี้นะครับมาจากบ้านสลานะครับมาจากบ้านสลา อืมแต่ก่อนเราดูว่าจะใหญ่กว่า อ่าธันวาเรานะครับไม่ใช่นะครับพอมาดูจริงๆแล้ว ของเราใหญ่กว่านะครับธันวาใหญ่กว่านะครับนี่ดูน้องธันวาน่ารักนะครับ วาวา นี่วาวาครับดูสายตาอ้อมอ่า บองเบลนะครับบองเบลอืม นี่ ดูพ่อใหญ่ของเราก็สีก็ออกจากเผือกๆหน่อยนะครับสีออกเผือกๆหน่อย ดูนะครับเพราะว่า ได้อาบน้ำบ่อยนะครับพ่อใหญ่ของเราอาบน้ำบ่อย อาบน้ำบ่อยนะครับก็สีก็จะ ออกสีเผือกๆนะครับสีเผือกนะครับ ดูบรรยากาศในซุ้มพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับตอนนี้นะครับส่วน พี่แซมพี่ขวัญครับอยู่ข้างในนะครับอยู่ในข้างในซุ้มนะครับวันนี้ มากันนะครับมามามาบอกบุญนะครับมาบอกบุญวันนี้ ก็ในช่วงว่างๆนี้ก็ ยังรอนะครับยังรอที่จะไปบ้านของหมูดาวอยู่นะครับเพราะว่า หมูดาวยังติดการแสดงหรือว่าติด การทำงานอยู่ที่โครงการนะครับเพราะว่าหมูดาวนี้อยู่ในโครงการของ อบจนะครับของจังหวัดนะครับ ก็ยังรอหมูดาวอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ส่วนสองหนุ่มเราก็เล่นกันนะครับดูสองหนุ่มเล่นกันนะครับ ดูครับดูสองหนุ่มว่าจะเล่นกันแบบไหนนะครับ ดูสองพลายนะครับขวัญเมืองกับแซมสัน ทำยุทธหัตถีกันนะครับทำยุทธหัตถีกัน นี่คือการ สร้างความคุ้นเคยนะครับระหว่างพี่กับน้องนะครับ สร้างความคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่า <coughs> คือสองเชือกนี่คือไม่เป็นไรนะครับไม่รู้จักทำร้ายกันนะครับไม่รู้จักทำร้ายกันก็ถือว่า ดีมากเลยนะครับสองเชือกนี่ครับพี่น้องเขาหยอกกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนน้ำอ้อยครับนู่น ก็ <coughs> อีกเชือกหนึ่งนะครับเป็นน้องของพี่แซมนะครับนี่ในสามเชือกนี้เป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องกันทั้งหมดเลย อ่าดูครับดูดูครับดูดูสิโอ้โห ดูครับโอ้โห สองพลายสองพลายยังหยอกกันเล่นอยู่นะครับอืม นี่นี่แหละครับความรักความผูกพันนะครับ พอ <coughs> พออยู่ด้วยกันก็คือจะเล่นกันหยอกกันเหมือนกับช้างเด็กๆเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะครับระหว่างพี่กับน้องนะครับ หาดูได้ยากนะครับช้างที่ ช้างพลายนะครับที่จะอยู่ร่วมกันแบบนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า <coughs> ดีมากนะครับดีมาก อืมนี่ครับดูครับ ตอนนี้ช้างของเราน่าจะอิ่มเกือบทุกเชือกนะครับเกือบทุกเชือกเพราะว่า จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับท่านได้ ช่วยในค่าอาหารมานะครับ ก็มีอ้อย มีเยอะพอสมควรหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็ได้กินทั้งกล้วยมีทั้งอ้อยมีทั้งแตงกวานะครับวันนี้ก็ถือว่าซุ้ม หลังคาน้ำเงินของเราก็ต้อนรับ กับช้างบ้านยี่สิบหลังอย่างดีนะครับเพราะว่า อ้อยนี้ก็คือยังเหลือนะครับยังเหลือก็คือว่าจะให้ไว้กินตอนเย็นนะครับไว้กินตอนเย็น ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังมีนะครับก็บางทีก็ ทางบ้านยี่สิบหลังก็จะมาขนเอาไปนะครับเพื่อจะได้ให้ช้างที่ไม่ได้มาได้กินด้วยนะครับได้กินด้วยนะครับ อ่า ดูกันนะครับดูกันยาวๆระหว่างสองพลายสองหนุ่มสองมุมหล่อคนละแบบนะครับในเจ้าของช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ อ่า นี่ก็ในช่วงเวลาพักผ่อนนะครับในช่วงเวลาพักผ่อน ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู้น อ่าพ่อพลายหนุ่มเสกก็อยู่บ้านของพ่อมหาทองคำนะครับ นี่ก็จะเป็นที่หันหลังเนี่ย อ่าพลายงามนะครับพลายงามพลายงามใน อ่า ทีมงานยี่สิบหลังนะครับวันนี้มา เยี่ยมถึงถิ่นเลยนะครับมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับก็ดีใจนะครับนานๆที่จะมา มีช้างมา เล่นมาอยู่ด้วยนะครับก็รู้สึกว่าดีนะครับดีมากดีต่อใจนะครับ ลักกี้ก็มาครับลักกี้เดี๋ยวว่าจะเดินทางกลับตอนไหนก็ยังไม่รู้นะครับลักกี้ของเรา ประมาณสักตอนเย็นนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับฝั่งโน้นนู่นอยู่ไกลๆนู้นจะเป็นสีโดสิริมงคลนะครับสีโดสิริมงคล อยู่บ้านของพี่แซมนะครับ อ่า อืม นี่ดูความน่ารักของแต่ละเชือกนะครับในซุ้ม อ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องอ่าพลายแซมสั้นขวัญเมือง ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ไงก็อย่าลืมนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับอ่ะยังไงก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ